สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คุณแม่พาน้องมาเที่ยวคลาสสิคคาร์คาราวานค่ะ เป็นคาเฟ่ธรรมชาตินะคะ แต่ว่าข้อดีของที่นี่คือมีสัตว์เยอะมากๆเลยค่ะ บอกเลยว่าแบบนี้เด็กๆชอบแน่นอนค่ะ น้องแพรพลอยเดินเข้ามาถึงก็แวะสวนสัตว์ก่อนเลยนะคะ น้องก็ตื่นตาตื่นใจค่ะ เป็นวัยกำลังเรียนรู้เลยค่ะ เป็นสวนสัตว์เล็กๆที่ดีต่อใจเด็กๆมากๆค่ะ ที่น้องกำลังแวะอยู่นี้ก็จะมีหมูนะคะ เห็นน้องกำอยู่ในมือนั้นคือไส้กรอกค่ะ พอดีน้องกินไส้กรอกมาบนรถนะคะ เวลาลงมาก็ถือมาด้วยค่ะ ถ้าจำไม่ผิดอันแรกก็จะมีทั้งม้า ถัดมาก็จะเป็นหมู มีห่าน แล้วก็มีแพะนะคะ คุณแม่ชอบโซนปลาคาร์ฟค่ะ ก็เลยชวนน้องเดินมาดูปลาคาร์ฟด้วยนะคะ ปลาเยอะมากๆเลยค่ะ บรรยากาศก็ดีมากๆ คุณแม่ชอบฟังเสียงน้ำตกนะคะ จะมีเสียงน้ำพุน้ำตก เสียงธรรมชาติที่ฟังและผ่อนคลายมากๆ อันนี้ก็ชวนน้องเดินมาซื้ออาหารสัตว์ก่อนค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ พลาดไม่ได้ก็จะเป็นอาหารปลาค่ะ ที่คุณแม่ขำเพราะว่าคุณแม่ต้องขอเงินคุณพ่อ ยี่สิบ บาท คุณแม่ไม่ได้พกกระเป๋าตังค์ลงมานะคะ หรือว่านี่จะเป็นเคล็ดลับของการไม่ต้องจ่ายเงินกันนะ กำลังจะไปแล้วค่ะ น้องก็ขอแวะก่อนค่ะ จนถึงตอนนี้น้องแพรพลอยก็ยังกินไส้กรอกอยู่เลยค่ะ ก็เจอสัตว์ต่างๆมันเพลินมากเลยนะคะ ทำให้การกินช้าลงค่ะ อันนี้ก็เดินขึ้นมาดูปลาคาร์ฟเพื่อจะให้อาหารปลากันนะคะ ไม่รู้ว่าระหว่างน้องกับคุณแม่ใครจะตื่นเต้นกว่ากันค่ะ ความสนุกก็ใครจะสนุกมากกว่ากันก็ไม่รู้ค่ะ เพราะเอาจริงๆคุณแม่ก็ชอบพวกคาเฟ่ธรรมชาติแบบนี้เหมือนกันค่ะ แล้วยิ่งพอได้มีลูกๆแล้วนะคะ ก็อยากพามาเที่ยวอยากพามาชมค่ะ น้องก็หันซ้ายทีขวาทีดูตรงนั้นทีดูตรงนี้ที มันก็มีอะไรให้เราดูเพลิดเพลินไปหมดเลยค่ะ คุณแม่ก็พยายามค่อยๆให้นะคะ เพราะว่าน้องจะได้ดูปลากินอาหารนานๆค่ะ ต่อไปก็จะเป็นตาคุณพ่อบ้างนะคะ คุณพ่อให้ลูกสาวถือค่ะ สรุปเทหมดถุงในรอบเดียว ปลาก็แย่งกันกินใหญ่เลยค่ะ เราไปโซนอื่นกันบ้างนะคะทุกคน ตรงนี้จะมีโซนสนามเด็กเล่นด้วยนะคะ แล้วก็มีบ้านต้นไม้ด้วยค่ะ ที่นี่เป็นอะไรที่อยู่ใกล้บ้านและเลิฟมากเลยค่ะ คุณแม่ลืมบอกว่าเราอยู่กันที่จังหวัดชัยนาทนะคะ อันนี้อยู่เส้นเอเชียค่ะ พาน้องมาเล่นทรายแล้วก็เล่นรถต่างๆต่อค่ะ มีของเล่นหลากหลายสีสันสดใสแบบนี้ถูกใจเด็กๆแน่นอนค่ะ น้องแพรพลอยก็ไม่พลาดเหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทรายเป็นดินเป็นรถเป็นอะไรสีสันสดใสแบบนี้สนุกเด็กๆเลยค่ะ แต่อย่าได้เผลอทีเดียวเชียวนะคะ น้องจะแอบหยิบทรายเข้าปากค่ะ วัยนี้ก็เป็นนักสำรวจเป็นนักชิมไปด้วยค่ะ เมื่อกี้ที่แพลนกล้องไปหาคุณพ่อคือกลัวคุณพ่อจะตกชิงช้านะคะ กลัวชิงช้าเขาจะรับน้ำหนักไม่ไหวค่ะ กลับมาดูน้องแพรพลอยดีกว่านะคะ ก็ปล่อยเวลาให้น้องได้เพลิดเพลินกับดินกับทรายค่ะ พอสักพักหนึ่งแล้วก็ชวนกันไปเดินที่อื่นต่อค่ะ พาน้องไปชมม้าชมนก มีสัตว์อีกหลากหลายให้เราได้เดินดูกันค่ะ ที่นี่มีพื้นที่กว้างขวางมากเลยนะคะ ทำให้น้องเนี่ยเพลิดเพลิน มองซ้ายมองขวา ชมตรงนั้นดูตรงนี้ฟังเสียงตรงนู้น หลากหลายมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้แต่พาน้องไปเรียนรู้นอกห้องเรียนก่อนค่ะ ขณะที่น้องยังไม่ได้เข้าโรงเรียนนะคะ นี่ค่ะก็พาไปดูไก่ค่ะ เหมือนจะกลัวนะคะ แต่จริงๆไม่กลัวเลยค่ะ แปลกใจมากที่ลูกสาวชอบเอานิ้วไปแหย่ปากบ้างนะคะ ไปแหย่ให้โดนปากบ้าง ให้โดนนู่นโดนตรงนั้นตรงนี้เป็นที่ที่แบบคุณแม่ก็อดเป็นห่วงไม่ได้เลยค่ะ แต่ด้วยความที่น้องไม่กลัวเลยนะคะ ก็พยายามอยากจะจับอยากจะสัมผัสนกค่ะ ตอนแรกคุณแม่กลัวว่านกจะจิกหรือเปล่า แต่ไม่ค่ะ สรุปนกหนีน้องนะคะ อาจจะด้วยน้องไปตามจับตามจี้ตามจิ้มนะคะ อยากจะสัมผัสอยากจะรู้ว่าผิวของน้องนกนั้นเป็นยังไงนะคะ ทำให้นกอาจจะรู้สึกกลัวแล้วก็ขยับหนีกันค่ะ สลับไปสลับมาน้องก็พยายามจะจิ้มพยายามจะจับให้ได้จับให้โดนนะคะ ลูกสาวเป็นอะไรที่ไม่ค่อยกลัวสัตว์ต่างๆเลยค่ะ กลับกลายเป็นชอบมากเลยนะคะ อยากจะจับอยากจะสัมผัสค่ะ ปากอาจจะบอกว่ากลัวนะคะ แต่การกระทำอะตรงกันข้ามมากค่ะ น้องจะชอบไปกลัวอะไรแปลกๆ คุณแม่ไม่ได้เล่าให้ฟัง น้องจะกลัวพวกดอกหญ้าอะไรประมาณนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าทำไมถึงกลัวเหมือนกันนะคะ แต่กับพวกสัตว์ต่างๆอย่างเงี้ยชอบมากค่ะ กลับไปกลัวดอกหญ้าที่ไม่มีชีวิตนะคะ แค่ดอกหญ้าปลิวลอยตามลมน้องก็กลัวซะแล้วค่ะ จะวิ่งเข้าหาให้เรากอด อันนี้มาให้นมแพะนะคะ คุณแม่ก็เล่าไปเรื่อยเปื่อยเลยนะคะ นอกเรื่องไปซะแล้วกลับมาให้อาหารสัตว์ต่างๆกันดีกว่าค่ะ อ้าวเสร็จแล้วจบแล้ว คุณแม่พากไปด้วยดูไปด้วย อันนี้ก็พาน้องมาเล่นสไลเดอร์นะคะ น้องยังเล็กเกินกว่าที่จะเล่นคนเดียวนะคะ คุณแม่ก็เลยมาเล่นกับน้องด้วยนะคะ ก็สไลเดอร์คู่กันไปเลยค่ะ คุณแม่ก็ได้ย้อนวัยไปในตัวนะคะ เอาจริงก็สนุกดีเหมือนกันค่ะ แต่กระโปรงคุณแม่นะคะ ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าไม่ลื่นค่ะ กลับกลายเป็นฝืดมาก เสร็จปุ๊บน้องเป็นคนที่ชอบเก้าอี้ค่ะ เจอเก้าอี้ก็อยากจะนั่ง อยากจะลุก อยากจะนั่งอยู่อย่างนี้นะคะ มีเก้าอี้สิบตัวก็นั่งไปสิบตัวเลยค่ะ น้องแพรพลอยก็สนุกสนานเพลิดเพลินกับการเล่นเก้าอี้เล่นโต๊ะสีสันสดใสมากๆนี้เลยค่ะ คุณแม่ก็ปล่อยให้น้องเล่นสักพักหนึ่งนะคะ พอน้องดูเริ่มเหนื่อยแล้ว แต่น้องดูไม่เหนื่อยสักทีสิคะ คุณแม่จะชวนกลับบ้าน คุณพ่อชวนกลับบ้านแล้วค่ะนั่นไงคะ เห็นคุณพ่ออยู่ไกลๆนั่นชวนน้องกลับบ้านน้องจะเอาเก้าอี้ไปด้วย พอจะกลับบ้านน้องก็แวะดูกระต่ายอีกค่ะ เห็นแล้วก็อดไม่ได้นะคะ ต้องเข้าไปหยอกค่ะ ชอบแกล้งทำเหมือนกลัวแต่ไม่เคยกลัวเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ไว้มีโอกาสไปเที่ยวอีกน้องแพรพลอยจะเก็บคลิปมาฝากค่ะ ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ